สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะคืออาหารมื้ออีกมื้อหนึ่งของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวัน ตอนนี้ก็ใกล้จะ4 โมงแล้ว เย็นด้วยกินทีเดียว ก็คือจะมียำมะเขือยาว ปกคลุมด้วยกุ้งแห้ง ที่เยอะมากใส่ตามใจชอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดพริก เอ็นข้อไก่ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพะแนงไก่นะคะ ยำมะเขือยาวของเราก็จะมี หมูสับ แล้วก็มะเขือยาว เราก็คือเอาไปเผาก่อนนะคะ นี่วิถีชีวิตอีกวันหนึ่ง ของ การอยู่บ้านที่ว่าในช่วงโควิด ไม่รู้จะทำอะไรก็ ทำกับข้าวกินกันเอง แล้วแต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็จะมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเมนูต้มยำค่ะ ทั้งหมดเราจะมีอยู่ 4 เมนูด้วยกัน ในวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาคุยกันต่อ นี่พะแนงน่ากินมากพะแนง ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ น้ำพุ หน้าบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ